โอเคครับ ก็สวัสดีชาว PB ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนิก Bukeyman นะฮะ ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กับรหัสไก่ของเรานะฮะที่มีชื่อว่าตะหลิวเองนะฮะ ก็ วันนี้ไม่เล่นตัวหลักนะฮะ ก็มาเล่นตัวไก่แทน เพราะว่าตัวหลักของหมดนะฮะ cash ก็เหลือประมาณ 613 บาทถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็ตอนนี้เราก็จะมาแบบ เขาเรียกว่าแว้นนะฮะ ไม่มีอะไรทำแล้วครับว่างๆมาหาแว้นดีกว่าทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ใน PB Plus นะครับ ก็ PB แท้ก็ไม่มีคนเล่นนะครับ ก็ ไม่รู้นะ ก็มาเล่นเซิร์ฟนี้ดีกว่านะฮะ เพราะว่าไม่มีโปรด้วยครับ ระดับหนึ่งนะฮะ สนุกนะฮะ ไม่มีโปรเล่นแล้วสนุก ก็อย่างน้อยมันก็ macro นะฮะ ก็พบเจอได้ทั่วไปนะฮะ เป็น เทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในตามยุคตามสมัยนะฮะ เราก็ไม่ต้องโทษ ว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะ ก็ เดี๋ยววันนี้ จะมา warm แล้วก็ไปหายิงกับคนอื่นกันดีกว่านะฮะ ก็เดี๋ยวไปหาห้อง warm กันดีกว่านะ โอเคครับ ห้องต่อไปที่เราจะหาในการ warm นั้นก็คือ ต้องไป deathmatch อยู่แล้วครับ เราต้องหา deathmatch ก่อนนะ ได้ warm แล้วครับผม เป็นกดแข็งนะฮะ เดี๋ยวเราดู item ก่อนว่าเราเหลือหรือเปล่า โอเคนะ ของเยอะนะเซิร์ฟนี้เยอะเยอะ แจกเยอะ แล้วก็ เติมเยอะ สำหรับคนที่อยากได้ปืนเท่ๆนะฮะ โอเคของเราก็ประมาณนี้แหละครับ ครบละไป
Headshot. Chain headshot. Chain headshot.
เดฮันเตอร์เหรอ โอ้โห
Chain headshot.
ไม่รู้
Chain headshot.
โอ้ what the fuck เอ้ย Red Lock เป็นแบบ Dead Hunter ไม่ใช่ Deathmatch ไอเราก็งง เฮ้ยแต่มายิงอัดตัวไม่ตาย เดินมาพลาดแน่ ยิงไม่โดนเลยทุกคน พวกทุกคนส้นตีนเยอะ ยิงไม่โดนเลย
Headshot. Chain headshot.
โดน
Chain headshot. Chain headshot.
เฮ้ย เอาว่ะ ได้เปรียบเว้ย
Chain headshot.
อ่ะหลบ ยิงไม่โดนอ่ะ คือเป้าอยู่ที่หัวเลยทุกคน เราต้องวอร์มก่อน ตาแรก ตาแรก เออให้รู้ไปเดี๋ยวว่ายิงไม่โดน
Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Headshot.
โอ้โหไม่โดนเลยทุกคน จะวอร์มกันแค่ตาเดียวนะแล้วเราก็จะไปบวกเลยวางระเบิด ยิงไม่โดนวันนี้เป็นที่อะไร เก็บสามป่ะ Chain headshot. เฮ้ยตะหลิวโหดเกิน เฮ้ยโหดเกินตะหลิว โอ้แฟด
Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot.
โอ้โห ฉี่ headshot ฉี่ headshot เฮ้ยไม่ตาย ไม่โดนละเริ่มไม่โดนละ26 26ตาย3
Chain headshot.
ปืนหมดแล้วทุกคน เคซีเถอะ
Chain headshot.
โดน โหลูกหมดอะ
Chain headshot.
โอ้แฟดอีกแล้วทุกคน
Chain headshot.
ไป โอ้โหลูก กระพริบ จังหวะกระพริบเลยทุกคนเมื่อกี้ เอ้ยแต่เรามาถึงเราก็30ตาย4ทุกคนยิงอย่างโปรไอ้เหี้ย ยิงโปรเกิน
Headshot.
โหเหี้ยสู้ไม่ได้เป้ายังสายเลย เอ้ยอย่างน้อยเราก็ชนะทุกคน โห โดนกระโดดยิง ยิงลึกเกิน
Chain headshot. Chain headshot.
ได้แล้วหนึ่งโซน
Chain headshot. Chain headshot.
ไปอีกทุกคน โอ้โหกระโดดยิงอย่างนี้ ไม่ไหวไม่ไหวทุกคน
Headshot. Chain headshot. Chain headshot.
ว้าว เดี๋ยวทุกคน ไอ้เหี้ยทำไมกูเลือดเหลือศูนย์ เดี๋ยวโดนยิงแล้วไปเนี่ย เอ้า เป็นไรเนี่ยทุกคน ทุกคนผมค้างแล้วผมฆ่าไปแล้ว39 คิว ทุกคนผมโดนแจ้งแบนไหมเนี่ย เอ้า เซิร์ฟ bug เซิร์ฟ what the fuck เซิร์ฟ
Blue team win.
สรุปว่าเมื่อกี้ bug นะครับทุกคนก็ อาจจะ เอาละทุกคนเราก็มาหาห้องวางระเบิดกันดีกว่านะครับนี่ห้อง2เลย อาจจะไม่กอขอนะทุกคน ดูตัวแรก ลูกซองไป หาห้องอื่นดีกว่าเอาละครับจังหวะนี้ใครจะมาวัดกลางกับผม ผมว่ากลางเข้าแน่หยอดรอเลยตรงเนี้ย ว่าแล้วต้องมีคนตาย
Double kill. Has been planted.
เออะ มาแล้ว
Triple kill.
มาแล้ว
Headshot.
ขึ้นมาน้อง อยู่ตรงไหนอ๋อข้างหน้าขวา อ๋อกูได้ยินเสียงละ อยู่ไหนวะ เฮ้ยเสียงแบบ ใกล้มากเลยอะ มันเข้ามาแน่ จับได้ จับได้ มึงไม่ช่วยเองกูไม่ว่านะเว้ยเดี๋ยวกูช่วยมึง ระเบิดไปลงนู่นเลย กลางตัวนะ บอกว่ากลางรอเข้า แล้วหลังมา
Bomb has been planted.
โหยไม่แล้วงานหยาบมาก3 ตัว 2 ตัว ได้อยู่ทุกคน ไม่สู้ไงเลยเดีย
Double kill.
ไอตัวนี้ต้องอยู่ที่เดิมแน่ ผมจะไม่สู้แล้วนะ มาดิสโมกมา มาดิก็รอเหมือนกันมาดิ มาดิลงไปเจ็บแล้ว เออ เพื่อนไม่รู้เรื่องเฮียเลย
Bomb has been planted.
กลางมาชัวร์ สวยกลางมา
Headshot. Triple kill.
เหลี่ยมกูแน่เลย
Chain killer. Bomb exploded.
กูช่วยได้แค่นี้ว่าเพื่อนตาม
Mission fail.
เองจะแพ้แล้วอ่ะเองไม่ยิงกันเลยเยอะ
Okay, let's go.
พี่ตาหลิวก็ช่วยได้แค่นี้นะ มึงก็เข้ามาดิ มาดิโอเคกันมา รู้สึกบีกูจะแตกละ บีนี่แตกบ่อยๆ มาดิเดินมาดิ
Headshot.
เออได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เหลือสองตัวท้าย
Bomb
ได้อยู่เพื่อน
chain headshot.
กูมาปกป้องเอง
Bomb defused.
เฮียได้เวลาวินแรกทุกคน เข้ามา เข้ามา
Headshot.
กูไปดูบีดีกว่า ว่าบีจะเข้าง่ายเหลือเกิน นะทุกคน พี่ตั้มไม่ไหวจริงๆแล้วพี่ตั้ม จะมาดูบี
Chain headshot.
ตายไปเลย คือ เฮ้ย โอ้โหแล้ว โอ้โหแล้วทำอะไรกัน ผมไม่เข้าใจ ชิบหายแล้วขวาขาเอ้ยเอาติดเอาวิ่งไปขวาแล้วเพื่อน ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย เออ อย่างน้อยกูก็มีคนมีสมองอยู่หนึ่งคน เออโดนระเบิดกูซะวิ่งบีละ
Double kill.
เออ เอาแล้วโอ้โหแล้วคือโดนหัวกูแบบงงๆเพื่อนกู ดีเหลือเกินแพ้เหอะ มันทำให้ผมแปลกใจมากกับการชนะครั้งนี้
All right, let's move out.
ผมพยายามเต็มที่แล้วนะ เฮ้ยโดนแต่มัน จะได้ปาระเบิดสูตรไปเนี่ย เดี๋ยวเอตาย มาแล้วเอกู เฮียเหลือนี่คนเดียวแล้วอีกฝ่ายเหลือสี่
Double kill. Bomb has been planted.
ผมจะมาเอาเอก่อนนะเหมือนมีคนดักเอเลย โอ้โหเราคิดเม็ดเดียว
Oh my god!
บีอยู่กันทั้ง3คนน่ะคิดดูดิแต่กันไม่ได้เลยอะ ผมก็เงืดเหมือนกัน ระเบิดมั่วๆไปแล้วกัน โดนยิงเละเลย เออกันได้อยู่ก็ดี เออกันไป เข้ามาดิเฮีย อ๋อโอเค เฮ้ย โดนบีแตะ บีไม่เข้านะฮะ เหมือนจะเข้าแล้วตอนนี้ละ โอเคเข้าแล้ว มาเดี๋ยวมาเดี๋ยววิ่งขึ้นแล้ว
Double kill.
เออ ไอ้เหี้ยเราต้องชนะ เราต้องชนะเว้ย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมฆ่าไป20คิว เพื่อนร่วมทีมผมฆ่าได้เยอะมาก ระเบิดลง ชนะเปล่าเออโดนระเบิด เดือดเดือดเลยครับเดือดเดือด น่าจะมีดักลอยบนบ้านนะ โดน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 กูเยอะอยู่ ใครยิงกูเมื่อกี้ รับผิดชอบด้วย เหลือไม่กี่ตัว
Double kill.
ตายหนึ่ง โผล่หัวมาโผล่หัวมา ตายโดนไก่ยิง ก็เป็นทีมเรา ที่พยายามสุดชีวิตนะครับ
Blue team win.
ผมยิงอยู่คนเดียวเอ้ยอย่างน้อยเราก็มี2เงินอยู่แม้3เงินด้วยนี่วันพีซ เหนื่อยมากเลยทุกคน ผมสุดๆแล้วครับ ก็ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปแนว ยิงตะลุยกับคนอื่นนะฮะแนวกวนๆแว้นๆนะฮะก็ถ้าหากใครชอบก็ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะฮะขอแค่นี้พอฮะ2อย่างนี้ก็ ทางบ้านนะฮะก็ ใครที่รับชมอยู่ก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับช่วงนี้เป็น ช่วงฤดูหนาวนะฮะไม่รู้ว่าหนาวกี่วันนะครับเป็น เป็นของแรงในประเทศไทยนะฮะก็นานๆทีมานะก็เก็บความ หนาวความรู้สึกนี้ไว้นานๆนะฮะก็อีกทั้งปีก็จะร้อนนะฮะ <laughs> ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ
ก็เลยไม่รู้ว่าใจฉันลอยไปอยู่ไหน ใจมันหายสงสัยจะอยู่ที่เธอก็ใจมันหายตอนวันที่ฉัน